สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับ ช่องช.ช้างพาเพลินนะครับ บรรยากาศยามเช้าครับ วันนี้ก็ได้พาพ่อใหญ่นะครับ ออกมาเดินเล่นอีกตามเคยนะครับ ช่วงเช้าๆนะครับ ช่วงที่นักท่องเที่ยวไม่ค่อยจะเยอะสักเท่าไหร่นะครับ เราก็จะพาพ่อใหญ่ออกมานะครับ ช่วงเช้าๆ นะครับพ่อใหญ่เปี๊ยกของเราครับ ออกมายืนกินหญ้านะครับ นี่ก็จะเป็นหญ้าแห้งนะครับ ส่วนหญ้าเนเปียก็อยู่ด้านบนนู้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาพ่อใหญ่นะครับไปอาบน้ำอาบน้ำเสร็จนะครับ ก็จะพามาเข้าที่นะครับ พามากินหญ้าอีกตามเคยนะครับ หญ้าเนเปียของเรานะครับอ่อนๆนะครับ นี่พ่อใหญ่ของเราครับ กับคุณป้าจันเพนคนสวยนะครับ แล้วก็พี่ควายด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าสำหรับท่านใดนะครับ ที่อยากจะเห็นพ่อใหญ่นะครับ เดินช่วงเช้าๆออกเดินเล่นนะครับ โชว์หุ่นนะครับ ก็ต้องมาช่วงเช้าๆนะครับ ท่านจะได้เห็นพ่อใหญ่นะครับ ช่วงเช้านะครับ ช่วงพ่อใหญ่ออกเดินเล่นอาบน้ำนะครับ แล้วก็ไปยืนรอรับท่องเที่ยวตรงโน้นนะครับศาลาแดงโน้นสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ยืนไม่นานนะครับ ยืนแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงศาลาแดงนู้นนะครับนี่ แล้วก็เดี๋ยวจะพาเข้าที่อีกนะครับ นี่พ่อใหญ่มีดมด้วยมีดมด้วย อันแน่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 อย่าบอกนะว่าจะมีช็อตเด็ด ถ้ามีช็อตเด็ดเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูแบบนี้เลยนะครับ ถ้าพ่อใหญ่สามารถขึ้นป้าเพนได้ ผมก็จะให้ขึ้นเลยนะครับ <laughs> จะไม่ขวางนะครับ นี่ปล่อยให้เขาได้ออกมาจูจีกันหน่อยนะครับ ในบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ถอยเพน <coughs> เดี๋ยวจะเป็นพ่อใหญ่เรานะครับ นี่ปล่อยให้เขาจูจีกันนะครับบรรยากาศยามเช้าๆป้าเพนนะครับ กับพ่อใหญ่เปียกนะครับ คือต้องบอกนะครับว่าป้าเพนแกแอบชอบพ่อใหญ่เปียกอยู่นะครับ แต่พ่อใหญ่เปียกไม่สามารถขึ้นทับป้าเพนได้นะเพราะว่าป้าเพนตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่มากแล้วก็สูงมากพ่อใหญ่เปียกของเราเลยขึ้นไม่ถึงครับปีนขึ้นไม่ถึงนะครับพ่อใหญ่เราไม่สามารถปีนขึ้นถึงได้นะครับโน่นครับอยู่ด้วยกันได้นะครับ แต่เราก็ต้องยืนคุมหน่อยนะครับ ผมก็ต้องยืนคุมพ่อใหญ่หน่อยนะครับ เพราะว่ากลัวเขาทำร้ายพี่ควายนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะหงุดหงิดนะครับ ช่วงนี้ อาการจะตกมันมั่งไม่ตกมันมั่งนะครับ ก็ต้องเข้าใจนะครับ เราก็ต้องเข้าใจเขานี่ครับ เราฝืนธรรมชาติไม่ได้นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะพาพ่อใหญ่ไปอาบน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูที่สระน้ำกันได้เลยนะครับ นี่ครับพ่อใหญ่ของเรานะครับ บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ท่านใดที่จะอยากเจอพ่อใหญ่อาบน้ำนะครับ ก็สามารถมาได้นะครับ ช่วงเช้าๆครับ ผมจะปล่อยให้อาบน้ำนะครับ แล้วก็ออกเดินเล่นแล้วก็ออกรับนักท่องเที่ยวนิดหน่อยนะครับ ไม่นานนะครับ ผมก็จะพาเข้าที่นะครับ เพราะว่า ลดความเสี่ยงนะครับ ความอันตรายแก่นักท่องเที่ยวนะครับ อึบลงไป เถื่อมลง นอนลง มุดหัวลง คืองายาวนะครับ ถึงพื้นก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ มาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเลย โอ้โหพ่อใหญ่เรานะครับ ขึ้นมา ไปขึ้นมาเออ นี่ครับบรรยากาศยามเช้านะครับ ช่วงเช้าๆเลยนะครับ ประมาณ9 โมงกว่าๆนะครับ9 โมงครึ่งนะครับ ก็จะพาพ่อใหญ่ออกมาโชว์ตัวแบบนี้นะครับสำหรับท่านใดนะครับเนี่ยดูงาครับ งาเกือบถึงเลยนะครับ นี่ครับ เกือบจะถึงเหล็กนะครับ นิดเดียวนะครับที่เราไม่อยากพาออกมานะครับ ก็ต้องเข้าใจเราด้วยนะครับ บางทีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ เราก็ไม่อยากออกมานะครับ ลดความเสี่ยงนะครับ ความอันตรายนะครับ เราไม่อยากเอาออกมาสักเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าเราจะพาออกมานะครับ ก็จะพาออกมาแต่ช่วงเช้าๆบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ นี่ครับ ช่วงนักท่องเที่ยวน้อยๆนะครับ นักท่องเที่ยวไม่เยอะนะครับ เราจะพาออกมานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับ ของนักท่องเที่ยวนะครับ ที่ได้สัมผัสงาขนาดนี้นะครับ ถอย ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับของท่านนะครับนี่นะครับ ก็ความโชคดีครับของนักท่องเที่ยวนะครับ อีกหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่มาช่วงจังหวะนี้พอดีนะครับ พ่อใหญ่ก็ไม่ได้ดุร้ายหรืออันตรายแม้แต่อย่างใดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ท่านใดที่จะมานะครับ ต้องมาเช้าๆนะครับ ท่านจะได้เห็นนะครับ ช่วงนี้นะครับ นี่นะครับ ไป ไป จับมือมันไว้ บินไว้ สูง เอา เอานี่ เอา นี่นะครับ ความโชคดีนะครับของนักท่องเที่ยวที่มาช่วงเช้าวันนี้นะครับ ที่ผมได้พาออกมาให้ดูนะครับ ปกติแล้วน้อยคนครับที่จะได้เห็นนะครับ และก็ไม่เคยสัมผัสด้วยนะครับ ถอยไปนู่นไป บินไป ก็ถ้ายังไม่ตกมันผมสามารถสั่งได้อยู่นะครับ ก็ยังสั่งได้ แต่ถ้าตกมันแล้วนะครับ ก็ไม่สามารถเข้าหาได้นะครับ ถึงแม้ผมจะเลี้ยงทุกวันอยู่ก็ไม่สามารถเข้าได้นะครับ แต่ถือว่าช่วงนี้ก็ยังไม่ตกนะครับ ก็ผมสามารถยังเข้าหาได้ พาอาบน้ำได้นะครับ พาออกมาต้อนรับได้ ไปจับมือแล้วไป สูงไหม บน สูงบน สูงไหม สูงบน สูง ไป สูง นะครับ ก็ยังเชื่อฟังอยู่นะครับ ก็ที่เห็นใส่โซ่สองขาก็ป้องกันอันตรายนะครับ ก็ต้องเข้าใจผมด้วยนะครับ ที่ผมใส่นะครับ คือถ้าเราจะปล่อยเลยก็ไม่ได้นะครับ กลัวเกิดอันตรายนะครับ ผมก็ต้องใส่ไว้นะครับ นี่ครับ คอย ถอย ถอยมา ถอยมา โอเคครับ ขอบคุณครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ช่อง ช.ช้างพาเพลินนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ